นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ เอฟ เอ หวดซิตี้โดนหนักแน่ คุมไม่อยู่ เอฟ เอ ตั้งข้อหาแมนซิตี้ปล่อยแฟนบอลลงสนาม สมาคมฟุตบอลอังกฤษตั้งข้อหาเรือใบสีฟ้า เหตุไม่สามารถควบคุมแฟนบอลได้ หลังจากจบเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ตั้งข้อหาแมนซิตี้ฐานปล่อยแฟนบอลบุกรุกเข้ามาในสนาม หลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ในเกมสุดท้ายที่พวกเขาเอาชนะแอสตันวิลล่า สามประตูต่อสอง หลังจากจบเกมการแข่งขัน เหล่าแฟนบอลของทีมเจ้าบ้านได้ทำการบุกรุกเข้าไปยังสนาม เพื่อเฉลิมฉลองกับแชมป์พรีเมียร์ลีก จึงทำให้สโมสรไม่สามารถควบคุมความเรียบร้อยได้ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตั้งข้อหาละเมิดกฎ เอฟ เอ Rules อี สองสิบ หลังเกมพรีเมียร์ลีกกับแอสตันวิลล่าในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง เอฟ เอ ประกาศแถลงการณ์ หลังจากสิ้นสุดเสียงนกหวีดเป่าจากกรรมการ แมนเชสเตอร์ซิตี้ล้มเหลวในการรับมือแฟนบอล และทุกคนที่เป็นแฟนบอล หรือกลุ่มคนที่สนับสนุนสโมสรได้อ้างว่าพวกเขานั้นปฏิบัติตนอย่างมีระบบระเบียบ และไม่ได้ทำพฤติกรรมข่มขู่หรือพฤติกรรมรุนแรงแต่อย่างใดในขณะที่ลุกล้ำเข้าไปในสนาม แมนเชสเตอร์ซิตี้และเป๊ป กูดิโอลามีเวลาถึงวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง เพื่อตอบสนองต่อข้อกล่าวหานี้ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน